งพลเนี่ยนะจำเลยลงพนเนี่ยนะเขาพยายามที่จะไปหาทนายความนะพยายามที่จะไปหาทนายความมานะเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะไปติดต่อนะครับทนายความสายการเมืองแต่ก็ไม่ประสบความสําเร็จเท่าที่ผมทราบมานะผมก็ไม่เข้าใจว่าทําไมจะต้องไปหาเสาะแสวงหาทนายความที่มีชื่อ อยู่ในวงการหรือในสื่อมวลชนหรือในสังคมนะครับการเมืองจริงๆแล้วคุณไม่ต้องไปหานะครับทนายความหรอกครับแค่คุณรับสรารภาพนะครับน้าโทษคุณอย่างมากก็ไม่เกินสิบห้าปีหรือยี่สิบปีนะคนดูสิครับนักการเมืองเนี่ยถูกคดีจำนำข้าวหรือคดีอะไรเนี้ยทุจริตเงินเนี่ยของหลวงเนี่ยเขาติดคุกห้าสิบปีไม่ถึง ติดคุกจะไม่ถึงสามสี่ปีเลยโทษเขาเหลือแค่สิบปียองจากห้าสิบปีนะครับผมฝากจำเลยนะครับว่าสู้ติดแน่แพ้ประหารนะครับผมกล้ายืนยันนะครับว่า,า,นะมา,า,วาไม่ว่าคุณจะใช้ทนายคนไหนก็แล้วแต่คดีนี้ไม่เหมือนกับคดีอื่นคดีนี้เนี่ยซุปเปอร์สตาร์ยังถอนซุปเปอร์สตาร์ยังถอนตัวนะแล้วทนายคนไหนจะกล้าเข้ามาทำ ผมยืนยันแล้วว่าคดีนี้ไม่มีทางชนะนะครับไม่มีทางชนะเพราะผมได้เลยนะคดีอื่นผมไม่รู้แต่คดีนี้ผมการันตีร้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีชนะผมรู้ว่าคุณคิดอะไรนะผมอยากกลับีไนพี่น้องประชาชนคน้งประเทศนะครับว่าภายในสามสิบมกราคมนี้เขาต้องมีทนายฟาร์มแล้วถ้าเขาไม่มีทนายฟาร์มเนี่ยนะครับทนายที่ถอนตัวไปมีหนาวเพราะถ้าเขาคัดค้านเลยว่าเขาไม่ให้ถอนตัวเนื่องจากว่าเขาหาทนายไม่ได้ ถ้ากับคุณทิ้งทนายคุณทิ้งคดีเขานะครับนะครับต้องเรียนให้ทราบกอว่าคุณทิ้งคดีเขานะดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนนะครับว่าการจะถอนทนายได้เนี่ยถอนได้วันที่8มีนานะครับ2565นะตอนนี้เขาพยายามหาทนายความเขาหาไม่ได้เดือนกุมภาพันธ์จะมีการสืบพยานคดีบุกรุกป่าสงวนนะครับดังนั้นเนี่ย โอกาสรอดเนี่ยมีน้อยคดีปลุกรุปป่าสงวนผมชื่นชมคุณเปรมชัยนะเจ้าของประธานอิตาเลียนไทยคุณเปรมชัยเนี่ยจริงๆเนี่ยท่านมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านะนะครับแต่ผมยอมรับสิริตของท่านเปรมชัยนะที่ไม่หลบหนีฟังคำพิพากษาสารติกานะครับท่านมามอบตัวแล้วก็ฟังคำพิพากษาสารติการแล้วนะท่านยอมเข้าสู่เรือนจํา นี่คือคดีที่เป็นล่าสัตว์ป่าล่าเสือดำในเขตป่านะครับอุทยานได้ไปน้องประชาชนคิดดูสิครับว่าคดีบุกรูปป่าสงวนเนี่ยจะรอดหรือนะครับจะรอดหรือนะจะรอดหรือนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากถึงนะครับว่าคดีบุกรูปป่าสงวนเนี่ยนะครับจะรอดหรือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณเนี่ย ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรนะเอาว่านะผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ทั้งสองคนผวเมียแหละคิดอะไรอยู่ผมบอกแล้วในะช่องทางรอดของคุณก็มีขเขมรล,ลาวนะขเขมรล,ลาวถ้าคุณไปลาวก็ถูกหน่อยแต่คุณไปพมา่าก็รอดยากหน่อยคุณไปขเขมรก็นะครับก็ง่ายแต่แพงหน่อยนะแล้วถ้าคุณไปที่มาเลเซียเนี่ยมันก็ง่ายหน่อยนะ เพราะว่าไม่มีสนธิสัญญาสมคนไล่ข้ามแดนนะผมบอกให้เลยว่าไอ้ความคิดของคุณเนี่ยผมรู้หมดแหละว่าคุณคิดอะไรอยู่นะครับนะพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าอผมพูดถึงมิเตอร์หัวใช้เท้านะครับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนคนในปนระเทศนะครับว่ามิเตอร์หัวใช้เท้าเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นประธานบริษัทแล้วก็เป็นผู้จัดก,การ นะเป็นผู้จัดการในการจัดหาเหล็กไหลจัดหาทนานาความจัดหาพยานหน้าติดตั้งทั่วทั้งนาจัดผมอยากให้พี่น้องประชาชนดูเรื่องนี้ก่อนผมจะเปิดภาพภาพหนึ่งให้พี่น้องประชาชนดูและผมจะอ่านให้พี่น้องประชาชนฟังเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับมิสเตอร์หัวใจเท้าประธานบริษัทนะครับที่มาอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องประชาชนดูภาพภาพหนึ่งนะครับที่อยากให้ดู นะครับการตัดเด็กไหลนั้นบางอาจารย์ใช้มีดหมอลงอาคมนะครับครั้งบางอาจารย์ใช้เส้นผมสาวพรหมจารีและหญิงนั้นไม่เคยโกนผมไฟมาก่อนและนำผมสาวพรหมจารีที่ไม่โกนผมมาที่ประจำเดือนของทานล็อกแรกคอดมาถึงตรงนี้ผู้อ่านก็คงสงสัยว่า เด็กทารกที่ไหนจะมีประจำเดือนเพราะไสยศาสตร์ต้องใช้ของที่ค่อนข้างหาได้ยากมาทําเป็นของขลังเพราะความเป็นจริงแล้วเด็กทารกที่ไหนจะมีประจำเดือนมาแต่เป็นเรื่องสมมุติเอาว่าเลือดที่ติดในช่องเพศเด็กทารกหญิงซึ่งในความเป็นจริงแล้วเลือดของมรรดาตอนคลอดแล้วนะครับนะ่ะน้องประชาชนติดตามไม่ดีนะครับนะนะครับ เอาละพี่นองประชาชนเข้าใจไหมครับนะทําไมผมถึงพูดเรื่องของการใช้มีดหมอคมตัดเส้นหมนะครับตัดเส้นหมนะสารมจารีนะจจนะนะครับเอาไปใช้ตัดเหล็กไหลนะพี่นองประชาชนรู้ไหมครับว่าการตัดเหล็กไหลเนี่ยอาจารย์บางคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะต้องเอาเส้นหมของเด็กเนี่ย ไปทำการตัดเหล็กไหลนะครับวันที่มีการเปิดตัวนะครับสถานที่ที่จะมีการก่อสร้างพยานาโดยท่านประธานบริษัทหัวใชเท้านะได้มากับอาจารย์คนหนึ่งที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถตัดเหล็กไหลได้นะครับแล้วก็มาชี้เลยครับที่ดินตรงเนี้เป็นที่ดินที่เป็นวังพยานา จะนำความเจริญมาสู่ชุมชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ของภาคอีสานประธานบริษัทมิเตอร์หัวใยเท้านะครับเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งผู้จัดการจัดหานะครับพยานาคมาติดตั้งให้เรียบร้อยวันต่อมามิเตอร์หัวใยเท้าเนี่ยหรือประธานบริษัทเนี่ย หรือผู้จัดการบริษัทเนี่ยก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์นะครับหลังจากที่วันแรกเนี่ยได้มีการเชิญอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านเหล็กไหลมาและต่อมาเนี่ยก็ได้มีการเชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์มานะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขังซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไห้มีการเชิญนะ หญิงสาวสวยคนหนึ่งนะครับที่เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องของเครื่องลางของขังนะจนกระทั่งสามารถผลิตยพยานนาคได้จึงได้มีการเอาเหล็กไหลเนี่ยซึ่งเป็นแรกเหล็กไหลเนี่ยไปใส่ในดวงตาของพยานนาซึ่งแร่เหล็กไหลเนี่ยกางว่าเป็นของวิเศษ นะครับเป็นของวิเศษการที่มิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งที่มีการเอาคลิปของมิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยมาย้ำกันซึ่งสิ่งที่มิเตอร์หัวใจเท้าพูดก็ดีแสดงออกก็ดีทางคลิปเนี่ยไปตรงกับคำพูดของคนคนหนึ่งเลย นะครับไปตรงกับคำพูดของคนคนหนึ่งที่เป็นจำเลยทุกอย่างเนเหมือนกันเป๊ะมิสเตอร์หัวใจเท้านอกจากเป็นประธานบริษัทแล้วยังเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะอยู่เบื้องหลังการกำกับดูแลในอดีตเนี่ยมิสเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยเขาเคยวิพากษ์วิจารณ์ ในถ้าแห่งหนึ่งที่มีผู้เสียชีวิตสามขสามศพเมื่อหลายปีมาก่อนเนี่ยมีการตัดเหล็กไหลในถ้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ของภาคอีสานแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสามศพมิเตอร์หัวใจเท้าหนือประธานบริษัทเนี่ยนะก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการตัดเหล็กไหลหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับมิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยพยายามพูดเบียเบ่ยงเบงประเด็นให้ตํารวจ งงเป็นว่าเล่นว่าเด็กเนี่ยถูกจัดฉากนะถอดเสื้อผ้านะแต่พยายามเบียงเบนเนี่ยประเด็นต่างเนี่ยไม่ให้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเลหล็กไหลนะพยายามไม่ให้โยงถึงเลหล็กไหลที่ตัวเองเนี่ยในอดีตชาติเนี่ยนะเคยเอาพระเนี่ยไปซ่อนอยู่ตามรอบโบสถ์แล้วก็หลอกลวงพี่น้องประชาชนถูกจับได้เป็นที่เรื่องลือในภาคอีสาน มีพ่อเนี่ยนะครับนะเป็นเขาเรียกอะไรอรัมพาตมั้ะก็ไปไว้อยู่ในนะในห้องที่เลี้ยงไก่บ้านนี้ทั้งบ้านนะครับเชี่ยวชาญด้านตำราหมอดูนะผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าขนาดนี้สายรับ007ได้ฝังตัวอยู่ในตำหนัก ของประธานบริษัทหัวใจเท้าเรียบร้อยแล้วเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วเดี๋ยวก็ได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของมิเตอร์หัวใเท้าเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลานะครับนะระยะเวลาเนี่ยต่อเนื่องกันมาหลายเดือนแล้วได้เห็นพฤติกรรมของมิเตอร์หัวใ้เท้าเนี่ยออกมากํากับดูแลออกมาดิ้นรนนะครับในการดูแลจําเลยเป็นอย่างดี การที่มีการนะครับพูดถึงจำเลยเนี่ยประธานบริษัทเนี่ยจอมมาแก้ต่างจอมมาแก้ตัวออกมาดูแลหลบๆซ่อนๆในที่รับแต่ก็คนเราเนี่ยเวลาทำอะไรไว้เนี่ยนะครับนะก็ไม่ใช่ความลับเพราะว่ามียูทูบเบอร์ก็ไปถ่ายทอดสด เห็นพฤติกรรมของมิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะฝากเลยว่าขนานี้สายรับ0ู7ย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยได้ฝังตัวไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในตำหนักของมิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยทราบพฤติกรรมดีหมดแล้วครับว่ามิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยคือผู้จัดการที่อยู่เบื้องหลังนะครับที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงเสียงจริงนะอีกไม่นานแล้วครับ อาจจะมีหมายจับออกก็ได้สําหรับไม่เตอร์หัวใช้เท้านะในฐานะที่เป็นประธานบริษัทที่ดูแลที่สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นจัดหาพยานาคไม่ว่าจะเป็นการจัดหาเหล็กไหลไม่ว่าจะเป็นการที่จัดหาทนายความนะครับผมเล่นอย่างนั้เล่นพี่น้องประชาชนนะครับว่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะผมอยากจะฝากถึงมิเตอร์หัวใช้เท้าว่าคุณอย่าคิดว่าคุณทำอะไรไม่มีใครรู้คุณอย่าคิดว่าไม่มีใครติดตามเฝ้าพฤติกรรมของคุณนะครับวันนี้เรามีหลักฐานมากมายที่เกี่ยวข้องกับคุณเชื่อมโยงกับจำเลยอ,อยู่แล้วอีกไม่นานแล้วครับ อาจจะมีเขาเรียกอะไรอะโลเหล็กฝวงเพชรก็ได้นะอาจจะมีโลเหล็กฝวงเพชรนะครับไปแจกให้กับมิเตอร์หัวใช้เท้าในฐานะเป็นประธานบริษัทและผู้จัดการส่วนตัวการตัดผมเนี่ยของเด็กเนี่ยเป็นการตัดผมไปเพื่อเอาไปตัดเหล็กไหลในความเชื่อของพวกเล่นไสยศาสตร์นะครับซึ่ง มิเตอร์หัวใช้เท้าเนี่ยเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญมีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหลเกี่ยวกับเรื่องของสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆนะครับถึงต่างๆเหล่า,า,า,านี้ผมอยากจะฝากถึงนะครับมิเตอร์หัวใช้เท้าว่า,วาอีกไม่นานหรอกคุณอาจจะเป็นโลหลิกใส่ให้ถึงเวลาน,นั้นเนี่ย ผมว่าวันนี้จำเลยกำลังคิดหนักอยู่ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่จะเอาอย่างไงดีจะซัดทอดมิเตอร์หัวเชีเท้าไหมเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยมิเตอร์หัวเชเท้าเนี่ยเลิกสนับสนุนอย่างเป็นทางการซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าโทรศัพท์ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่มันสามารถตรวจสอบกันได้ นะครับว่าโทรศัพท์คนนั้นโทรศัพท์คนนี้จะจ๋ากันยังไงนะดูแลกันยังไงวิธีการแบบไหนต้องทำยังไงวางแผนยังไงนะครับพวกเราไม่ใช่พวกมโนพวกเราคือนักสืบนักสืบที่เฝ้าติดตามพฤติกรรมของมิสเตอร์หัวใจเท้านี่มานะครับเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วมันค่อนข้างที่จะชัด มันค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะการโทรศัพท์ติดต่อกันเนี่ยต่อเนื่องกันแทบทุกวันมีการพูดคุยกันนะครับและแถมเนี่ยแอบไปเจอกันนอกรอบนะนอกรอบนอกตำหนักมันเป็นเรื่องที่คิดว่าไม่มีใครรู้เหรอผมถามหน่อยนะยูทูบเบอร์ต่างๆเหล่านี้เขาก็มีสายลับของเขาหวังตัวอยู่ นะครับคุณรู้ได้ไงว่าไม่มียูทูบเบอร์ของผมคุณรู้ได้ไงว่าไม่มียูทูบเบอร์ของสายตํารวจดังนั้นเนี่ยมิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยอาการหน้าเป็นห่วงเพราะเขาเฝ้าตําหนักคุณนะี่ยอย่าไม่ค่าสายตาเฝ้า,าดูพฤติกรรมของคุณในการนะครับทําอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยเขาได้มีการถ่ายรูปส่งมาให้ทางพวกผมเนี่ยนะตลอดเวลาที่มีการนะครับ แอคชั่นหรือโอเปอเรชั่นต่างๆผมถึงกล้าพูดได้ไงครับว่าไม่แน่นะคุณอาจจะโดนโลเล็กเร็วขึ้นนะครับขอดูคอมเมนต์ได้หนึ่งนะอ๋อใครจะไปสั่งเตก่อนเนาะผมก็บอกว่าก็ต้องรอดูครับนะ จริงๆแล้วคือผมสายตาสั้นนะต้องขออนุญาตที่หนึ่งว่าต้องก้มดูนะครับอาจจะบุคลิกไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ผมพูดเนี่ยไม่เคยพลาดสักทีนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าไม่เคยพลาดนะสุดจะโดนโรเล็กเมื่อไหร่นั่นน่ะก็รอยครับอีกไม่นานหรอกเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไปหา นะครับนะเขาอาจจะไปหาก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างชัดอะว่ามิเตอร์หัวใจเท้าเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้บงการคลิปที่น้องชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะน้องที่ก็าทำมาเนี่ยน่ารักมากเลยนะน้องคนนี้น่ารักมากก็ชื่ออะไรนะน้องคนเนี้ย อที่เขาใช้ชื่อว่านะเอาไปดูกันนะกันใน u t u b e มันมีเผยแพร่แล้วล่ะนะผมคงไม่ไปไปก้าวล่วงมากนะแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าโรเล็กไปถึงที่จะบอกให้นะครับจะหนีก็รีบหนีก่อนนะจะหนีก็รีบหนีนะเดี๋ยวไม่หนีเดี๋ยวเราลองไปโรเล็กไปถึงที่ทน,นายความประจําตัวนะ่ะนะครับประกันตัวไม่ทัน โทษก็คือร่วมกันฆ่านะครับไม่ใช่ร่วมกันธรรมดาร่วมกันฆ่านะเพราะเส้นห่มที่ตัดไปเนี่ยนะครับนะมันจะไปตัดเหล็กไหลนะครับเราถึงกล้าเปิดเอกสารให้ดูนะครับเราไม่ได้มีการมโนนะไม่ได้มีการมโนนะภาพเหล็กไหลเราก็มีที่ไปตัดที่อะไรเราก็มีแต่เราเปิดไม่ได้เพราะเ,รา,ะเราไม่อยากถูกฟ้องร้องแค่นั้นเองเพราะว่าโดยไปร้อยแปสิบกว่าคดีแล้ว มดตังแล้วไม่มีเงินประกันตัวแล้วนะเพราะว่าโดนไปเยอะตอนนี้เงินประกันตัวฝากไว้ที่ศาลเยอะอยู่นะครับคดีมันเวลาโดนแล้วมันสู้กันสี่ห้าปีอ่ะสู้กันถึงตีกาเลยไม่อยากถูกฟ้องแล้วเพราะว่าเลยขอไม่เปิดภาพอะไรบ้างนะครับแต่ว่าทางเรามีภาพหมดทุกอย่างแล้วก็ในเครือข่ายของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพี่ปนมจิตนะพวกคนดังๆอ่ะ แต่ในคนที่เป็นพันธมิตรเราอะนะเขาก็ได้เห็นภาพหลักฐานที่ผมมอบให้นั่นแหละนะก็ต้องฝากถึงอาจารย์เดชาเพื่อนรักผมด้วยช่วยกระแทกสักดอกหนึ่งเพราะปติผมพูดอาจารย์เดชาซ้ํานะถ fiz the so like eh? yeah, so ึงหัวใจเท้าหน่อยนะครับว่าอีกไม่นานหรอกอาจจะมีโรเล็กไปถึงที่นะแล้วก็พร้อมกับนะร่วมสักท่อดกันเป็นขบวนการนะครับนะทั้งแก๊งอ่ะเขาเรียก แกงเหล็กไหลพวกเนี้ยแกงเหล็กไหลแกงพญานาคคือพวกเนี้ยมันจะนุยงประชาชนให้หลงเชื่อว่านะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มีความอะไรต่างๆมีเครื่องรางของขลังซึ่เป็นมนทัศนนั่นแหละครับนะมีการอุตธรดีว่าเป็นเหล็กไหลที่ตัดมาได้จากการที่ทำพิธีอะไรต่างๆเราเราเรา,าเก็บภาพพวกเนี้ยม,มามาโดยตลอดและมีการไปพูดคุยกันโดยตลอด นอกรอบในรอบโทรศัพท์ติดต่อกันตลอดเวลาเหมือนนค่อนข้างชัดนะอ๋อคือญาติพี่น้องเขาตอนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกนะผมบอกอย่างนี้นะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่มันคือในายใหญ่มันคือประธานบริษัท ของพูดแค่ไม่พอนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือในการจัดหาพวกเนี้ยมันมีนายทุนมีในายทุนที่อยู่เบื้องหลังในการร่วมกับประธานบริษัทนะครับในการที่มาทําเพื่อหวังผลประโยชน์ร่วมกันกับพวก18บมงกุฎไอ้มาดามลาตองลาเต้อะไรเนี้ยนะที่ไปพูดในการบริการกฎหมายเนี่ยกล่าวหาผมเนี่ยนะไอเนี้มีหมายจับนะมีหมายจับอยู่ ไม้จับอยู่ที่หมเนี่ยถูกบริษัทเขาฟ้องร้องมามีไม้จับหลบหนีตอน,นเนี้ยไอมาดามลาเต้เนี่ยลาเต้ลาเต้อะไรเนี่ยนะมีไม้จับนะอีดอกเนี่มีไม้จับอยู่นะนะหลบหนีตำรวจอยู่อีมาดามลาเต้ลาเต้อะไรเนี่ยผมไม่เคยดูมันหรอกเพราะอะไรไหมไม่ให้ราคามันหรอกเพราะมันมีไม้จับมันเป็นบุคคลที่ชอบโกงคนนะไอพวกในแก๊งเนี่ยมันแก๊งที่แบบมีแผลทั้งนั้นแหละบางคนมีแผลเป็นเรื่องของ ติดยงติดยาก็มีบางคนนะประวัติไปดูได้เลยประวัตินี้ติดยาเพราะงั้นมีประวัติช่อกโกงคนมีประวัติเป็นทั้งนั้นเนะี่ยไอ้พวกเนี่ยมาสแสดงหาผลประโยชน์ด้วยกันหมดนะจึงเป็นเขาเรียกนะผีเน่ากับลงผูนะมารวมตัวกันผลประโยชน์ทั้งนั้นนะตอนนี้ต้องขอบคุณน้าแต่นะที่ออกมาเล่าความจริงให้พี่น้องประชาชนฟังอย่างน้อยผมคนหนึ่งที่ฟังผมเชื่อนะ สิ่งที่น้าแต่พูดนะครับก็ดีใจนะที่น้าแต่เนี่ยได้พูดความจริงออกให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศทราบนะนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชื่นชมนะกล้าพูดความจริงกล้าเล่าความจริงนะครับนะก็เดือนมีนานะครับนะมีเวลาอีกหลายเดือนกว่าจะถึงคดี ที่จะต้องมีการนัดพร้อมอีกครั้งหนึง่งวันที่8มีนาแล้วก็หลังจากนั้นก็น,นัดสืบกันอีกประมาณสักเดือน2เดือนนะก็จะรู้ผลแล้วคงไม่เกินกลางปีหน้าก็น่าจะมีคนใส่ไม่ใช่โรเล็กอะที่เนี้ยใส่โซ่ตัวเน,นี่ยส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการก็อาจจะมีโลเล็กแหละนะครับผมคิดว่าไม่นานหรอกนะเพราะว่าเขาฟ้องพฤติกรรมมานานแล้วนะนะนะวันนี้ก็พอสมควรเนาะก็พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสว่าง เอาพวกนี้ไม่ได้พวกนี้ผมไปสงขานะครับก็พี่น้องชาวสงขาพวกนี้ผมเดินทางไปที่สงขาถ้าเจอกันก็พูดคุยกันได้นะครับเราไปไปขึ้นสารที่สงขานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็จะเดินทางกลับนะไปขึ้นแล้วก็กลับนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่ามีเวลาว่างผมจะมาเล่าพฤติกรรมของไกระบวนการให้ครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ไฟดับแล้วมันหมดเวลาแล้วนะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือกร,รมทุกๆท่านนะครับขอบคุณนะครับข้าราชการทุกๆคนขอบคุณข้าราชการตํารวจที่ดีๆ99%เปอร์เซนะครับเราโชคร้ายเราอาจจะเจอที่0.1%นุหเปอร์เซนะขอบคุณหลายๆส่วนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนเพจของผมทุกๆท่านแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่เป็นสายลับของเราก็ดียูทูบเบอร์ที่เป็นเครือข่ายพันธมิตรของเราก็ดีนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณครับ